นี่นะคะ ตอนนี้สาคูของเราได้คลายความร้อนออกหมดแล้วมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ จะมีความใสนะ ตาขาวขุ่นด้านในเนี่ยก็แทบจะไม่เหลือเลย ถึงจะเหลือก็น้อยมากค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาสอนวิธีการต้มสาคูเม็ดใหญ่ ที่บางคนอาจจะยังต้มไม่เป็นนะคะ ต้มแล้วทำไมสุกยาก วันนี้วิก็เลยมีวิธีการที่ถูกต้องมาบอก เริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราต้มน้ำให้เดือด ใส่น้ำลงไปเยอะๆนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ก็ให้ใส่สาคูเม็ดใหญ่ลงไปเลย วันนี้วิใช้เป็นสาคูเม็ดใหญ่ตาปลาไทยห้าดาวค่ะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็ร้านโชห่วยต่างๆ หรือจะเป็นในเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายค่ะ เทลงไปหมดเลย วันนี้ใช้สองร้อยกรัม เทลงไปแล้วเราก็คนค่ะ คนแค่นี้ก็พอเพื่อไม่ให้เม็ดสาคูติดกัน แล้วก็ต้มทิ้งไว้อย่างนี้เป็นเวลา สิบห้า นาที ครบ สิบห้า นาทีแล้วปิดแก๊ส แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้อย่างนี้เป็นเวลา สิบ ชั่วโมง หรือถ้าใครทำเวลากลางคืนก็สามารถทิ้งไว้หนึ่งคืนได้เลยค่ะ ครบ สิบ ชั่วโมงแล้วเราก็เปิดฝา แล้วก็จะนำสาคูของเราเนี่ยไปล้างเอาเมือกออกนะคะ ล้างสักสองสามน้ำให้สะอาด แล้วก็ใส่กระชอนสะเด็ดน้ำไว้ ระหว่างที่เรารอสาคูสะเด็ดน้ำนะคะ ก็ให้เราตั้งหม้อ ต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สาคูลงไปได้เลย เราจะต้มอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา ห้า นาที จับเวลาได้เลยค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วปิดแก๊ส สุกแล้วนะคะ ให้เราใช้กระชอนตักสาคู ไปน็อกไว้ในน้ำอุณหภูมิปกติ เพื่อให้เขาคลายความร้อน เดี๋ยวพอเขาคลายความร้อนออกหมดแล้วเนี่ย ตัวสาคูจะใสขึ้นเองค่ะ โดยที่ไม่มีตาขาวขุ่นด้านใน ก็จะทำให้เวลาเคี้ยวเวลากินนะคะ จะมีความเหนียวนุ่มไม่แข็งค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้สาคูของเราได้คลายความร้อนออกหมดแล้วมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ จะมีความใสนะ ตาขาวขุ่นด้านในเนี่ยก็แทบจะไม่เหลือเลย ถึงจะเหลือก็น้อยมากค่ะ ทีนี้ให้เรานำมาเทใส่กระชอนเพื่อกรองน้ำออก รอให้สะเด็ดน้ำนะคะ พอสะเด็ดน้ำแล้วเราก็ตักใส่โหล แล้วก็นำมาหล่อไว้ด้วยน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี่ก็ไม่ต้องทำเหนียวมากนะคะ นี่ค่ะ อ่อนๆประมาณนี้ ตักใส่ลงไปสักประมาณสามกระบวย ให้เป็นน้ำคลุกคลิกอะค่ะ ตามชอบได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ น้ำเชื่อมก็จะไปช่วยเพิ่มความหวานหอมให้กับสาคูของเรานะคะ แล้วก็จะไปช่วยรัดตัวสาคูทำให้สาคูของเราเนี่ยไม่อืดแล้วก็ไม่บานมากไปกว่านี้มากนักในระหว่างวันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงเท่านี้ตักชิมกันได้เลย นี่ค่ะ อืม ไม่แข็ง กัดเข้าง่ายๆเลยค่ะ ถ้าใครทำแล้วขายไม่หมดก็สามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้นะคะ ถ้าน้ำเชื่อมแห้งไปเนี่ยก็สามารถเติมได้ค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมไปทำกันดู สวัสดีค่ะ